สวัสดีครับวันนี้พบกับก้องภพครับผม เราอยู่ที่โครงการสราญรมย์ เดอะครันทรีครับผมบ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกบ้านหลังใหญ่ๆนะครับเนื้อที่เริ่มต้นห้าสิบตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรสามห้องนอนสองห้องน้ำ นะครับหนึ่งที่จอดรถพื้นที่เหลือๆรอบบ้านหลังใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก้องจะมาแนะนำเส้นทางการเข้าเยี่ยมชมนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถ เข้ามาชมได้สามเส้นทางด้วยกันนะครับเส้นทางที่หนึ่งนะครับผมถนนราชสีมาโชคชัยบายพาสสายชอนะครับบายพาสสายชอตัดใหม่ของเราทางที่จะไปบายพาสขอนแก่นนะครับเข้าเพียงเข้าซอยมาเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง ส่วนเส้นทางที่สองนะครับจากแยกหัวทะเลผ่านตลาดดอนขวางนะครับผมและตรงเข้ามาบ้านสารพีตัดเข้าบายพาสสายชอเช่นกันเข้าซอยมาห้าร้อยเมตรเหมือนกันครับผมส่วนเส้นทางที่สามถนนราชราชสีมาจักราชนะครับผมเข้าบ้านกระทอนเลียบคลองส่งน้ำและตรงเข้ามาจะถึงโครงการทันทีนะครับสำหรับบ้านโครงการสราญรมย์ เดอะครันทรีของเรานะครับผม สามห้องนอนสองห้องน้ำสองที่จอดรถจะกว้างและใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวก้องจะพาชมในคลิปต่อไปสำหรับลูกค้าอยาก ติดตามนะครับอยากเข้าชมนะครับติดต่อได้ที่เฟซโครงการสราญรมย์ เดอะครันทรีและเบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกห้า หกสี่หก หกหกแปดแปดและพบกับก้องในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ